Decepticons! Attack! Optimus Prime.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับผม ข้างในจะตกแต่งเป็นธีมแบบทรานส์ฟอร์เมอร์มีไก่ทอด กาแฟ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไทม์สแควร์นะครับ ถ้า นั่งรถไฟมาก็มาลงที่สถานีเดียวกับที่มาทานไทม์สแควร์แล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ตึกเด็ดมาก บรรยากาศในร้านนะครับ หลังคาก็เป็นจอ Star Wars ไม่ใช่ Star Wars สิ ทรานส์ฟอร์เมอร์ อันนี้เป็นเมนูอาหารครับ ก็จะมีไอศครีม มีสลัด พาสต้า แล้วก็แบบพิซซ่าแบบไอตัวทรานส์ฟอร์เมอร์เลยอะสัญลักษณ์ทรานส์ฟอร์เมอร์ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นนี่วาฟเฟิล ฮ่องกง <laughs> วาฟเฟิลฮ่องกงแต่เป็นทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ มีไก่ทอด ราคาก็โอเคนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบแพงกว่าอย่างอื่น ข้างนอกเยอะอะ แล้วก็น้ำดื่มก็น้ำดื่มนี่จะไม่ค่อยทรานส์ฟอร์เมอร์เท่าไหร่ เออก็จะเป็นแบบพวกแบบชา ชา lemon tea อันนี้ milk tea ทั่วไปครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเซต มีเฟรนช์ฟรายเท่านั้นเอง อันนี้ก็น้ำดื่มเป็นคาเฟ่ธรรมดา ราคาก็ถ้าเทียบกับที่นี่ก็โอเคนะ ไม่ได้แพงกว่าข้างนอกเยอะ แต่ว่าธีมร้านคือแบบเจ๋งมาก นี่ ทรานส์ฟอร์เมอร์กำลังทำ วาฟเฟิลให้เรากินอยู่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวก็มาเสิร์ฟ พ่อครัว พวกตามกำแพงเขาก็จะแบบแต่งเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์หมดเลยครับ แม้กระทั่งทางหนีไฟ นี่อันนี้โต๊ะคือทุกมุมจะมีจอหมด แต่ตรงที่เรานั่งนั่นคือใหญ่สุด ลิฟต์ก็ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ อันนี้เครื่องสั่งอาหาร แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ ออเดอร์ตรงนี้ได้ เหมือนพวกแมคโดนัลล์แต่ว่าเป็นธีมทรานส์ฟอร์เมอร์หมดเลย เดี๋ยวพาลงไปดูชั้นล่างครับ ข้างล่างจะมี shop ด้วย shop ขายของทรานส์ฟอร์เมอร์ นี่อันนี้คือชั้นล่าง มีเคาน์เตอร์เล็กๆอย่างนี้ครับ สั่งอาหารข้างล่างก็ได้หรือข้างบนก็ได้ครับ อันนี้เป็น shop ขายของทรานส์ฟอร์เมอร์หมดเลย มีตัวนี้ด้วย ตัวใหญ่ หมุนหัวได้ ใครที่ชอบทรานส์ฟอร์เมอร์ต้องมาครับ คาเฟ่นี้ ของเล่นทรานส์ฟอร์เมอร์หมอน ถ้าใครจะชอบนั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะหนึ่ง นั่งกินแบบสองคน กาแฟน้อยๆแต่ว่าชั้นสองจะอลังการกว่า ด้านนี้ก็จะเป็นตัวพวกแบบ Transformer มาโชว์ แต่ว่าห้ามจับ อาหารของเรามาแล้วครับ อันแรกอันนี้อะไรลูก ไอศครีม ช็อกโกแลตกับโยเกิร์ต อันนี้โยเกิร์ตอย่างเดียว แล้วก็ของมามี
โอ้ โหชุดใหญ่
สั่งอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย กล่องเหมือนกล่องเครื่องมือ
อะไรไม่รู้ <laughs> ที่มันเป็นยานอวกาศ
กล่อง Transformer
เออ
เดี๋ยว unbox ดู โอ้โห แกะยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นเพิ่งเปิด
คืออลังการมากเลย
ว้าบ แ
โอ้ย
มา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 เฮ้ย
เครื่องมือ
อ้าวเปิดไม่ได้เปิดได้อย่างนี้ <laughs> เปิดอย่างนี้
เหมือนกล่องเครื่องมือแบบ เอ้ย น่ารัก มีเฟรนช์ฟราย น้ำแอปเปิ้ล mac and cheese แล้วก็อันนี้แบบเป็นไก่ทอด
อ่าฮะ แก้
ไก่ป๊อป เย
อือหือ่ อืมใช่แล้วลูก
ใช่ อันนี้ของซินนี่ แล้วก็เดี๋ยวนี้สั่งอันนี้มา ไก่ทอดสองชิ้น แล้วก็มีอันนี้อีกนี่ ไก่ทอดชิ้นที่สองเป็นแบบไก่เผ็ด อืมแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบ
มีอะไรอีก อันนี้อันนี้ อันนี้พระพระเอกพระเอกนี่พระเอก
วาฟเฟิลเบอร์เกอร์อ่ะ นี่พานาแดน จะตื่นเต้นทำไม นี่ วาฟเฟิลฮ่องกงเป็น Transformer
อืม
อันนี้คือตัว top สุดเลย ตัวอ้วนสุด มี Angus beef ไข่ชีส แล้วก็สแปม โอเค ลุยเลย แต่นั่งไปนั่งมาไปนะ เริ่มรำคาญเสียงนี้แล้วเนี่ย
เออเสียงดังมากเลย
เสียงดังมาก นี่อยู่บนยานแล้ว เดี๋ยวกำลังจะออกแล้วครับ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จจะบินแล้ว
นี่ทิชชู่ก็เป็นสีนี้ด้วยนะ
เออ ใช่ เป็นแบบเขาเก็บรายละเอียดดีมาก
เขาเออเก็บทุกอย่างที่เป็น Transformer เลยอะอันนี้อะไร
Always the R.
เก็บถุงมืออันนี้ถุง
ถุงมือกินไก่ โอเค ทานกันแล้วครับ ร้าน Transformer ชื่ออะไรนะลูก
The R.
The Ark เหรอ The Ark เหรอ
I
ดีอาร์
The Ark โอ้ที่ฮ่องกงครับผม
that you're very what I heard.
Decepticons! Attack! No, Optimus Prime. Megatron! Autobots and humans, bow to me. Feel the wrath of my power! Never, Megatron!
Humans, keep an eye out on the Decepticons and stay in the dining area until we secure the Ark.
Optimus Prime, I will cover here. You go stop Megatron.
Autobots, roll out!
ทาดาแฟมิลี่
ใช่เหรอลูก เย้